โอ้โหเห็นไหมคะนี่ที่เรากรีดในหัวนะคะ1 อาทิตย์กว่าๆนะคะ ออกมาแล้วค่ะหน่อโผล่ใบมาเลยเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาผ่าหัวเป็นชิ้นๆให้หัวเน่าค่ะ นี่ค่ะทำวิธีแบบฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เป่งใน Facebook แล้วก็กดติดตามแม่เป่งล้านวิวด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมอัปเดตกันเลยนะคะ แล้วก็วันหลังเนี่ยฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยก็จะมาทำให้ดูอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ วันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เป่งจะมาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับการผ่าหัวบอนสีที่ผ่าไว้ในหัวนะคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนฟาร์มคุณแม่เป่งได้ผ่า ถ้าเพื่อนๆเคยดูนะคะ ก็ลองไปย้อนดูนะคะ หลายๆท่านนะคะ ถามว่าผ่าหัวหน้าร้อนเนี่ยได้ไหมก็จริงๆแล้วหน้าร้อนเนี่ยนะคะเขาจะร้อนมากแล้วก็การผ่าหัวเนี่ยส่วนมากจะเน่านะคะ แต่ว่าวิธีนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เป่งทำแล้วค่ะ และรับรองว่าเขาแตกหน่อได้เร็วมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ จะพาไปเอาดูอัปเดตของการผ่าที่แล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาทางนี้เลยค่ะ คราวที่แล้วนะคะฟาร์มคุณแม่เป่งได้ผ่าหัวของบอนสีอะไรรู้ไหมคะ นางวาลีค่ะ ก็คือเราผ่าหัวข้างในหัวเลยนะ เราเอาหัวมาผ่านะคะ เพื่อนๆสามารถจะไปเปิดดูได้เดี๋ยวฟาร์มคุณแม่เป่งก็จะให้ดูเหมือนกันนะคะ ว่าผ่าเป็นแบบไหนนะคะ ดูนะคะเห็นไหมคะเนี่ยเขาขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ รอบข้างๆที่ฟาร์มคุณแม่เป่งได้เอามีดกรีดลงไปเห็นไหมคะเพื่อนๆซูมดูชัดๆค่ะ ขึ้นมาอย่างเร็วมากๆเลยเป็นใบแล้วนะคะ ประมาณ1 เดือนเราก็สามารถที่จะแยกหัวมาชำได้เลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ วิธีนี้เนี่ยง่ายมากเลยนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ยิ่งง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะเนี่ยค่ะนางวาลีของเราต่อไปนะคะ ต้นอื่นๆนะคะฟาร์มคุณแม่เป่งก็จะทำแบบนี้เหมือนกันในหน้านี้นะคะ อย่างต้นนี้นะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยววันนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งจะดูหัวเขาว่าหัวเขาใหญ่ขนาดไหนนะคะ และฟาร์มคุณแม่เป่งก็จะทำนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะอยากทราบข้อมูลนะคะก็ ติดตามแล้วก็ ในเพจฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะใน Facebook แล้วก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็มีเคล็ดลับง่ายๆนะคะ และที่มาอัปเดตให้ดูกันนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาโดยตลอดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับการปลูกบอนสีค่ะ บ๊ายบายค่ะ